สวัสดีค่ะครูดิวี่จากโรงเรียน Bunka Fashion นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราเอาอุปกรณ์หรือเสื้อผ้าเก่าๆนะคะ มาทำการ DIY นะคะ ซึ่งเป็นแบบที่ง่ายๆ คนทั่วไปก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลย แล้วก็จะได้ของเก๋ๆออกมาด้วยนะคะ อะอย่างเช่นในเทปนี้นะคะ เราก็จะเอาเสื้อผ้านะคะ เหมือนกับเก่าๆที่เรามีนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อาจจะไซส์ใส่ไม่ได้แล้วหรือว่าอะไรนะคะ เอามารวมกันนะคะ อันนี้ตัวนี้สีดำนะคะ มีลายกับตัวนี้ เป็นแบบธรรมดาเลยแต่ว่าเลอะนิดนึงนะ มันก็ไม่ได้ใช้แล้ว เราก็จะเอามา collaborate กันนะคะ ให้เป็นเสื้อตัวใหม่นะคะ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก็เดี๋ยว ลองทำตามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ step แรกนะคะ เมื่อเราได้เสื้อที่เราจะเอามาตัดต่อแล้วนะคะะเราก็เอาอีกตัวหนึ่งนะ ที่เราจะเอามารวมกันเนี่ย เอามาลองทาบดูว่าเราจะตัดตรงไหนดีนะ นี่หรือเปล่านะข้างนี้มันมีรอยเลอะอยู่นะ เราก็อาจจะใช้ฝั่งนี้แทนนะคะ เช่น เอางี้หรือเปล่าครึ่งเดียวสวยหรือเปล่านะคะ หรือว่าอย่างนี้ดีลองว่างนะคะ ประมาณนี้นะ ที่จะทำวันนี้ก็คืออยากให้มันเหมือนกับขยายไซส์มานิดนึงนะคะนะก็เลยจะเอาตรงนี้แขนนะ มุมแขนอันนี้นะคะ กับมุมนี้ใกล้ๆคอนะคะ มารวมกันนี่ เก๋เลย จากนั้นนะคะ ถ้าเรามีปากกาหรือเป็นเส้นขีดรอยอะไรก็ได้นะ เราก็ mark ไว้เลย ว่าเราจะทำตรงนี้นะคะ ดึ๊บนะ ตัดประมาณนี้ จึ๊บ ของตัวสีขาวก็เหมือนกันนะคะนะ เดี๋ยวก่อน แปะเอาไว้ด้วย ตัดเลย อย่าไปกลัว <laughs> ตัดเลย นะคะ ตัดออกมานะ จากเส้นที่เราวางแบบไว้นะคะ ออกมาประมาณ เอ่อหนึ่งเซนก็ได้ค่ะนะตัดไว้ก่อน นะใครกลัวก็จะเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้ ต่อไปพอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถึงขั้นตอนที่เดี๋ยวเราเย็บประกบกันนะคะ ทีนี้วิธีทำนะคะ เราจะเย็บแบบเรียกว่าเย็บเข้าถ้ำนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้แบบจักรโค้งอะไรอย่างนี้เลยนะ ขั้นแรกก็คือเอาด้านที่มันอยู่ข้างในไม่สวยนะ ประกบกันก่อน เข็มมากัดกัดไว้นะคะ ทีนี้ตรงปลายนี้ไม่ ถ้ามันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ น่าจะเก๋ๆไปอีกแบบนึง พอกัดเสร็จก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ นี่ เนอะเอาด้านที่ด้านในประกบกันก่อนหนึ่งรอบนะคะ อย่างนี้ ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เรากัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บตรงบริเวณที่เรากัดเอาไว้นะ นี่ตรงนี้นะคะ นะเดี๋ยวลองมาดูกันใกล้ๆเลยว่าเย็บยังไงนะคะ สำหรับการเย็บนะคะ ขั้นแรกก็คือให้เราเย็บประมาณนะ ให้ห่างจากตรงชายเนี่ยประมาณห้ามิลนะคะนะเราก็วางตีนผีไว้อย่างนี้ได้เลยนะ ค่ะพอเราเย็บเสร็จแล้วได้มาแบบนี้นะคะ เราก็จะเจียนตะเข็บทิ้งนะคะ ให้เหลือประมาณสามมิลนะ เพื่อเดี๋ยวเราจะเย็บกลับอีกข้างนึงนะคะ อย่างนี้นะ เจียนนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราเย็บนะคะ เราก็เจตะเข็บให้เหลือประมาณสามมิลเรียบร้อยแล้วนะคะอ่านี่คือด้านนอกนะ มันจะเป็นแบบนี้นะสำหรับใครที่แบบชอบแนวแบบว่าดิบๆนะคะ <laughs> จะเสร็จแบบนี้เลยก็ได้นะ อย่างเงี้ยมันก็ดูมีสไตล์อีกแบบนึงนะคะ หรือใครที่ชอบเรียบร้อยหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับนะพลิกด้านในออกมานะคะนี่นะ บึ๊บอ่านี่คือด้านในนะ มันจะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ จะเย็บอีกรอบหนึ่งนะคะนะ นี่เรียกเย็บเข้าถ้ำนะ ให้มันอมตะเข็บนะที่อยู่ด้านนอกให้มันอยู่ข้างในนะคะ ไม่โฉกไปนะ โอเค วันนี้เราจะทำแบบเรียบร้อยหน่อยนะคะ อย่างนี้แล้วเราก็กัดเข็มนะคะ เดี๋ยวเราเย็บอีกรอบนะคะ พอเราพลิก ด้านมาแล้วนะคะ ก็เราก็กัดเข็มแบบนี้เนาะนี่คือด้านในนะ ด้านในนะ เห็นไหม เป็นแบบนี้นะคะสองด้านนะคะ ตัวตะเข็บที่เราเย็บเมื่อกี้นะ มันก็จะอยู่นี่ที่ด้านนอกอย่างนี้นะนะคะ อันนี้ด้านในนะกัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บกันอีกรอบนะคะ นะ คราวนี้นะให้เย็บนะ ออกมาประมาณเจ็ดมิลนะคะนะให้มันอมตะเข็บที่เราทำในตอนแรกไปเลยนะคะ ก่อนเราจะเย็บนะคะ เราก็ต้องดูนะนะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเจ็ดมิลเนี่ยประมาณไหนนะเราส่วนใหญ่จักรนะมันก็จะมีเลขบอกนะห้านี่คือห้ามิลนะคะเจ็ดก็คือเจ็ดมิลนะเราก็วางริมผ้าไว้ตรงเลขเจ็ดนะคะ เราก็จะเย็บได้เจ็ดมิลสวยงามตลอด ตลอดแนวนะคะ นะเมื่อขึ้นต้นการเย็บแล้วก็เย็บนี้นะคะแล้วก็มีย้ำหัวย้ำท้ายด้วยนะกันผ้าหลุดนะคะ อ่ะเย็บเลย โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ DIY นะ จากเสื้อเก่ากลายเป็นเสื้อใหม่นะคะ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะสำหรับคนที่ชอบนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้ หรืออยากให้เราทำอะไรใหม่ๆ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย